เจอเธอไม่กล้าพูดจาสักที บุญพาแม้นวาสนาของพี่ คนดีน้องคงใช่เสน่หา คิดเขียนเขาคงจะควงน้องก่อน พี่จรเหมือนคนจรจัดพลางมา หนักเบาขอช่วยนงเยาว์คุ้มค่า การดาพี่นี้ขอมาอยู่ด้วย เดี๋ยวขออนุญาตอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวสังกะสีลง ท่านใดที่มีบัตรแข็งเดี๋ยวชูไว้นะครับ ส่วนท่านใดที่ยังไม่ซื้อก็ขออนุญาตนะครับ
ครับผม
ได้เรียนเชิญท่านออกสู่ภายนอกนิดนึงเพราะว่าเพื่อความเป็นระเบียบ
ครับผม
งานนี้เป็นงานการกุศลครับ
งานการกุศล
เป็นการกุศลที่ยิ่งใหญ่นะครับของ
จ้ะ
หลวงปู่เฮ้านะครับ ซึ่งทุกคนนี้ถือว่า
พอดี สังกะสีขัดข้องนิดหน่อยมาช้านิดนึงครับ
ครับแต่ไม่เป็นไรด้วยน้ำจิตน้ำใจพี่น้องอย่าเฝ้าเมื่อเด้อ
ครับ
เราจะเล่นจนกว่าจะถึงเวลาเลิก
เอาแบบว่าถ้าใครมีบัตรแข็ง
จ้า
ให้นั่งอยู่กับที่
นั่งอยู่กับพี่แล้วยกไว้
แต่ว่าถ้าใครยังไม่ได้ซื้อบัตรให้ออกไปข้างนอกซะก่อน
จ้า จ้า จ้า
เนาะ
ไม่ใช่อะไรหรอกคือ
ขอความร่วมมือเด้
งานนี้เป็นงานการกุศล
จ้า
ถือว่าพี่น้องก็ได้กุศลรวมกันรายได้ส่วนหนึ่งก็จะไปสร้างศาลาที่หลวงปู่วัดแสนสุขสันติธรรมนะครับซึ่งยังเหลืออยู่ประมาณ
ครับ จ้า
30% จะเสร็จ
นั่นดิ
นะครับ เอา
เอาคนละโอ๊ะแม่ยายสวัสดีจ้ะแม่ยาย
โอ้คือจะแก่แท้
โอ้ยมาจากไหนกันเนาะเนี่ยเนาะ
อู้รุ่นเดียวกันนี่เนี่ย <laughs> เสียงรุ่นเดียวกัน
ยังแข็งแรงอยู่เลยโอ้ย80 ปีแล้วอะ
นะ เดี๋ยวทีมงานเราช่วยด้วย IPS ไล่ไปจากทางนี้เลยพี่ไล่ไปจากทางนี้เลยนะครับวางไปเลยนะครับ
ครับตอนนี้
โอ้ยพี่น้องมาแน่นหนา
พนักงานสังกะสีกำลังทำหน้าที่
และอีกอย่างหนึ่งครับมอดอีกส่วนหนึ่งก็จะซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์
อะไรนะ อ๋อ
เป็นงานการกุศลที่ยิ่งใหญ่ที่หลวงปู่ท่านนะครับ
ครับ
อยากสีเหตุ
ครับ
เชิญชวนศิษยานุศิษย์ซึ่งขอบคุณไปยังท่านนายอำเภอขอบคุณท่านผู้กำกับนะครับ ขอบคุณทีมงานของถือว่าเป็นชมรมก็ได้กำนันผู้ใหญ่บ้าน
แล้ววันนี้ป้ายขาวๆติดไว้เขียนว่าก่อเหตุทะเลาะวิวาทปรับ 50,000 บาท
500,000
500,000 ผู้ใดระบังตัวเลขข่อยไว้
โอ้ย
ครับผมก็มีทั้งเจ้าหน้าที่แล้วก็มีตำรวจด้วยนะนั่งอยู่ตรงนั้นนะ
อ่ะ พี่น้องขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจด้วยเอาเขาหมดเอาลองเพลงรอในลูกสาวลองต่อ
โอ้ครับผมอาจารย์ครับเอาเพลงอะไรเนาะให้พี่น้องฟังจ๋าเอาขอบคุณขอบคุณแฟนเพลง
จ้า อ๋อ สบู่สมุนไพรอ่อนบัตรยังไม่ขายแต่หมดแล้วใช่ไหมพี่โม หมดเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้
ขอบคุณแฟนเพลงอาจารย์
มาในเซ็ตพิเศษนะครับชุดก้อนหนึ่งอยู่ที่38 บาทนะครับ วันนี้ก้อน6ก้อนใหญ่บวกอีก3ก้อนเล็ก พี่น้องซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ ในราคา200 บาทกับเข้างาน120 บาท พี่น้องซื้อไปเรียบร้อยแล้วถ้าแต่เวลาสิมา เอาเดี๋ยวทีมงานลงสังกะสี แต่ตอนที่ถืออยู่ในมือนี้แจกฟรีจ้ะ
ครับ แจกฟรีลุกมาเลยครับลุกมาเลยแจกฟรี
กับสบู่สมุนไพรอิงออนอาม่า
ขอบคุณครับ
ใครจึงมาช่วยฉันล่ะคะนี่
มาเอาสบู่มาแจกฟรีนะครับเป็นรุ่นทดลองคนละ1ก้อนนะครับ1ก้อน1ก้อนถ้าใครถือไป2ก้อนแบ่งเพื่อนด้วยนะครับอาจจะไม่คู่กันอาจจะไม่พอกันนะพี่น้องแต่ว่าเราก็อยากแจก ได้บ้างไม่ได้บ้างจะให้ได้ทุกคนก็คงเป็นไปไม่ได้
เลขมือเข้าสังกะสีเราทีมงานไปช่วยกัน
เอาขออภัยด้วยถ้าไม่คู่กัน
ขอบคุณ ทีมงานพี่เอ็ดดี้ไปแล้วนะครับ ไปช่วยกันแล้วอ่ะวางสังกะสี อ่ะคำมอดเพลงอะไรเพื่อน
ขอบคุณแฟนเพลงครับ
เอาเพลงนั้นไม่ดีนี่ เพลงโคราชไหม รักเสมอลืมนะ
โอ้ฮักเสมอลืมอ่ะ
บอกเสมอลืมอ่ะ
เอาทั่ว
อาจารย์ขอ เสมอลืมหน่อย
เอาก็ได้ วันนี้พี่น้องมากันหลายครับพี่น้องชาวอำเภอหนองบุญมากนะครับ ซึ่งเป็น คนโคราชเราคือกันเนาะผมก็อยู่เสิงสางพี่น้องนะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้ก็ไปอยู่ที่ชัยภูมิ นะครับไปอยู่ที่อำเภอภูเขียวนะครับ เสิงสางก็เหลือแต่พ่อแม่ก็ตายไปละน้องสาวก็เสียไปเมื่อช่วงโควิดนะครับ ก็เลยไม่มีใครก็เหลือแต่พ่อเดี แถวโคราชเองเรียกพ่อเรียกพ่อเนาะพ่อแม่ว่ะ <laughs> ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจนะครับ ที่หลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายนะฮะ
อบอุ่นใจอุ่นหนาฝาคั่งนะครับ ตอนนี้ที่รอก็รอสังกะสีจนบนเวทีนี้เสร็จแล้วล่ะนะครับ
ผู้ลางคนมีความสุขแห้งกันย่างไปใส่กระลองเพลงนี่แหละ
เอาธรรมดา
<laughs>
เพิ่นได้นอนเด้
เออ
เพิ่นได้นอนได้พักผ่อนเด้
เอาละ
อ่ะไปจันเต้ยเราเป็นจังหวะเพลงโคราชนะครับ เพลงนี้ของพี่ขมอดใช่ไหม
ใช่ใช่ครับอกหักเสมอหรึมเป็น
อกหักเสมอเริมขึ้นมาทางโคราชก็อยากจะฟังสำเนียงแต่มันหายไปเพลง
ใช่ แต่ว่าเพลงนี้จะแต่งโดยอาจารย์สัญลักษณ์ดอนศรีนะ
ครับ
แต่ถ้าเป็นเพลงวิ่งว่าวนี่คืออาจารย์กำปั่นบ้านแท่น
นี่
ประพันธ์ไว้ให้แล้วก็อีกหลายๆเพลง
จ้ะ
นะครับเนาะ
เดี๋ยวรอดนตรีอยู่ขณะที่รอสังกะสีเสร็จนะครับขอบคุณพี่น้องทุกแรงเชียร์แรงใจเด้อใจสิขาดใจสิลาดสิขูดภาษาบ้านข่อยเอิ้น
คนเฒ่าชอบแต่ในเพลงโคราชสมัยแต่ก่อนไปก็ไม่ใหญ่โอ้ไปดูเพลงโคราช
ไม่ได้จักหน่อยนี่เพื่อนไม่ได้จักหน่อยนี่ขณะที่รอดนตรีอ่ะ
เนี่ย
เอาลองดูลองดู
ถ้าได้อีแม่หม่อมนี่มาไว้ทำเมียแล้วมันมีจะเสียดอกนาน้องนาเป็นใหม่เป็นใหม่นี่ว่าแต่ตัวของน้องอยากได้แนวไหนจะซื้อไปให้ละเป็นเมาเป็นมัวเป็นมัวถ้าสาวแหวจะเต่งต้นทั้งเต่งบนเต่งใต้สารพัดจะจัดให้น้ำมันแป้งแต่งตัวแป้งแต่งตัวบนไหนอ่อนหย่อนตกแล้วพี่จะให้แต่งอุดนี่มันต้องยายจุยเดถ้าเพลงโคราชยายจุยมาได้ป่ะนี่
มายาย จุยมาช่วยฉันหน่อยแป๊บเดียวไหม
ยายจุยมาช่วย
ไหนๆก็มาเที่ยวแล้วขึ้นมาช่วยเพลงโคราชฉันหน่อย
มึงมาช่วยกูที่จุยเดี๋ยวว่างๆมึงไปเที่ยวบ้านกูนะหมูเด้อเดี๋ยวกูจะขาหมูให้หมูกิน
<laughs>
ยายจุยยายจุยโคราช
หวัดดีจ้า
วันนี้ หัวหาแม่มึงนี่
โอ้บอก
เอาเพลงโคราชให้คนเฒ่าจักหน่อยนึง
เพลงโคราชร้องไงเราเพลง
ได้อยู่แล้ววะก็เพลงโคราชนั่นแหละ
โอ้ย
<laughs> ได้จักหน่อยเพื่อน
โอ้ร้องไม่เป็นเด้อเพลงโคราช
เนี่ยเอาลิเกก็ได้เอาลิเกให้คนเฒ่า
ลิเกนี่
เอาลิเก
โอ้เอ็งเล่นอยู่ไกลถนนพอดีเนาะ
เนี่ย อาจารย์ขอระนาดจักหน่อยด้วยอาจารย์เอามึงเล่นคีย์ไหน
โอ้ยมันไม่มีคีย์ดอกลิเก
มาเล่นลิเกอยู่ข้างถนน
เออใช่ใช่ถนน
อยากขอเตือ พี่น้องทุกคน เวลาข้ามถนน อย่าเดินเฉย ให้มองซ้าย มองขวา
แล้วไง
พอเห็นรถมา ข้ามเลย
ชิบหายแล้ว เห็นรถมาเขาก็หยุดแล้ววะมึงจะไปขามเลยไงมันก็ตายหมดแล้ววะ
ข้ามถนนต้องข้ามหลายๆคน
เนี่ย
ข้ามพร้อมกันหลายๆคน
เออ
อย่างน้อยมันก็ต้องไปถึงฝั่งโน้นบ้างคนสองคนแหละ
นั่นดิ ที่ไปไหนวะ
เดี๋ยวไอ้ที่หลายๆเนี่ยแมวไปนี่
ไหน
มันก็ต้องทำธุระอยู่กลางถนน
ชุยบอกว่าข้ามไปหลายคนอย่างน้อยๆมันต้องรอดสักคนสองคนเลยว่ะ
ก็ด้วยความเป็นห่วงพี่น้องถ้าจะข้ามถนนก็ระวังเหยียบรถเขาเด้อ เออระวังให้ดี
ระวังรถเขาชน
เนี่ย
เออ
อ่ะเอาอกหักเสมอลืมหน่อยอ่ะ
เสมอ
ครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆครับนี่เลยครับ คลิปดีๆที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ